คร
เราต้องลงให้ได้หรือไม่เราก็จะลง
ูฝึกพวกเราจำแนกแล้วนะคะว่าเป็นแอลดีไฮด์คีโตนเป็นชนิดอะลิเฟติกหรือว่าเป็นชนิดอะโรมาติกเพราะฉะนั้นไปได้นะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะแอลดีไฮด์กับคีโตนตัวแอลดีไฮด์จะมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่านะคะแอลดีไฮด์ว่องไวนะคะในการเกิดปฏิกิริยามากกว่านะคะในการเกิดปฏิกิริยามากกว่าคีโตนนะคะซึ่งปฏิกิริยานี้นะคะก็รวมถึงปฏิกิริยาออกซิไดซ์ด้วยนะคะออกซิเดชันด้วยถ้านิสิตจำแผนผังหรรษาที่ครูสอนคาบที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือถ้าครูมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะครูออกซิไดซ์หนึ่ง step ครูได้อะไรที่รัก
แอลดีไฮด์
ครูได้ครูได้แอลดีไฮด์แล้วถ้าครูออกซิไดซ์อีกรอบหนึ่งครูจะได้
คีโตน
คาร์บอกซิลิกแอซิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแอลดีไฮด์ออกซิไดซ์ได้ง่ายนะคะคีโตนจะออกซิไดซ์ได้ยากกว่านะคะในขณะเดียวกันแอลดีไฮด์เกิดปฏิกิริยา nucleophilic addition ก็คือเกิดปฏิกิริยากับ nucleophile ได้ได้ง่ายกว่าเช่นเดียวกันนะคะจากตรงนี้นะคะที่ครูเขียนว่าแอลดีไฮด์ว่องไวกว่าคีโตนก็คือมาขยายความในสองปฏิกิริยานี้นะคะขยายความยังไงก็คือแอลดีไฮด์เกิดได้ดีกว่าคีโตนอ่ะง่ายๆโอเคไหมจะปฏิกิริยาอะไรก็แล้วแต่แอลดีไฮด์เกิดได้ไวเกิดได้ไวเกิดได้ดีกว่าคีโตนถ้าจะให้เปรียบเทียบคือกว่าคีโตนไปนะไม่มีอะไรนะหน้านี้นะคะไม่ติดไม่ขัดตรงไหนนะเรียนไปเรื่อยๆเรียนแบบง่วงๆดูเรียบๆอ่ะอ่านชื่อค่ะแน่นอนอ่านชื่อก็ต้องมีสองระบบสามัญกับ ไอ ยู แพค สามัญก็จำมาแหละมาอีกแล้วจำสามัญก็จำ ไอ ยู แพค ก็จะมี pattern นิดนึงนะคะจำอะไรบ้างสี่ตัวแรกค่ะชื่อสามัญสี่คาร์บอนแรกไม่ใช่สี่ตัวแรกนะคะขอสี่คาร์บอนนะคะ สี่คาร์บอนที่จำได้ ควรจำควรจำไม่ใช่จำได้นะคะ การอ่านชื่อนะคะ เราอาจจะต้องระบุตำแหน่ง แต่ว่าการระบุตำแหน่งเราไม่ได้ระบุเป็นหมายเลข เราระบุเป็นอักษร
เบต้า
นะคะ
อัลฟาเบต้า
อักษรกรีก โอเคว่าตำแหน่งนะคะ เราจะให้อันนี้เป็นหมู่ฟังก์ชัน ตำแหน่งที่ถัดจากหมู่ฟังก์ชันนะคะ ก็คือตำแหน่งอัลฟา เบต้า ถัดไปเป็นแกมมา ถัดไปจากแกมมาก็คือเดลต้านะคะ อัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้าตามลำดับนะคะ ไม่ไม่ไม่นับตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันนะคะ
เสีย
นับตำแหน่งถัดไป อ่ะ ตัวแรกค่ะ เอช ซี เอช โอ ค่ะ ตัวนี้ถ้าครูเขียนแบบกระจายกระจายนะคะ
ฟอร์ม
ให้พวกเราอ่านง่ายขึ้นก็คือ H C double bond O H ตัวนี้ยกตัวอย่างแล้วคือ แอลดีไฮด์ หรือคีโตนนะ ให้ชื่นใจหน่อยเร็วเผื่อเจอข้อสอบ
แอลดีไฮด์
แอลดีไฮด์ นะคะ อันนี้ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์ เอาไปละลายน้ำเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปก็คือฟอร์มาลีนนะคะ ตัวนี้คือชื่อทั่วไปคือฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ
นะ
ชื่อสามัญควรจำค่ะอันนี้ใช้บ่อยกว่าชื่อ ไอ ยู แพค ค่ะ ไอ ยู แพค คือเมทานอล เดี๋ยวพาไปอ่าน มันไม่ค่อยใช้ ใช้สามัญมากกว่า อีกตัวที่ใช้สามัญมากกว่าก็คืออะเซทัลดีไฮด์ค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้ชื่อสามัญมากกว่า ไอ ยู แพค อะเซทัลดีไฮด์ ครูพยายามจะให้หมู่ฟังก์ชันพวกเราไปเรื่อยๆ ครั้งที่แล้วที่ครูบอกว่าหมู่ ซี เอช สาม C double bond O แล้วเกาะกับอะไรไม่รู้ก็ได้ หมู่ที่หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าหมู่อะไรนะ ใครจำได้
ไวนิล
อะอะไรนะ
อะซิติล
อะเซตอะไรคะ
อะ
acetyl group ใช่ไหม คุณคุณไหม
เดี๋ยวพ่อนี่
acetyl group
เขียนจนเนื้อล็อกแล้วอะ
อะเซตะอะเซตะ อะเซตะ อะเซตะ มันคือสองคาร์บอน
เนี่ย
โอเคป่ะอะเซตะอะเซตะคือสองคาร์บอน
มันมันบวมขนาดเนี้ยดู จับดูดิ
เพราะฉะนั้นไอ้หมู่นี้ครูบอกว่ามันคือหมู่ acetyl group เพราะฉะนั้นถ้ามัน
เนี่ยผมมันบวมเหมือนกล้ามเนื้อมันหายไปมัน เขียนเยอะอะ เขียนเยอะจนด้านแล้ว
เป็นแอลดีไฮด์ เราก็เลยเรียกพี่ท่านว่า อะเซทัลดีไฮด์ มันมีรากศัพท์ของมันอยู่ get ไหม
อ่านไม่เคย
รากศัพท์มันคืออะเซตะ อะเซตะ ไปเกาะกับชาวบ้านเรียก acetyl group แต่ในที่นี้มันไปเกาะกับ H มันจึงเป็นแอลดีไฮด์มันจึงมีนามว่า
อ่านที่ขอโทษ
อะเซทัลดีไฮด์ ชื่อสามัญตัวนี้ใช้บ่อยกว่า ไอ ยู แพค ครูเลยเน้นมากๆ เหมือนกับตัวนี้เรายังไม่เรียนนะ เรายังไม่ได้เรียนเรื่อง carboxylic acid ซี เอช สาม C double bond O S ถ้าให้เราเดาชื่อสามัญตัวนี้มีนามว่าอะไร
มีนามว่า
สองคาร์บอนรูปหน้าตาแบบนี้ต้องอะเซตะแน่ๆเลยใช่ไหม แต่พี่ท่านเป็นกรด เพราะฉะนั้นพี่ท่านจึงมีชื่อว่าอะซิ
อะเซ อะซิติล
ติกนามสกุล acid เห็นไหมอะเซตะอะเซตะจำได้ยังหมู่นี้อะเซตะแต่อันนี้ครูยกตัวอย่างให้เราจำได้เฉยๆนะ ในที่นี้คืออะเซทัลดีไฮด์
ไม่รู้กัน อืม
โพพีนัลดีไฮด์โพพีนัลดีไฮด์อาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อย แต่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน สาม คาร์บอนค่ะ ก็คือคาร์บอนที่เป็น carbonyl group สอง และ สาม นะคะ เรียกว่าโพพีนัลดีไฮด์นิสิตคะ ถ้าเราเห็นเขียนแบบ condense โครงสร้างแบบ condense และเขียน ซี เอช โอ ต้องรู้แล้วนะคะว่ามันคือ aldehyde functional group โอเคนะ ซี เอช โอ คือ aldehyde functional group ไม่ผิดไม่หลงว่าเป็นแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ห้ามนะคะ ซี เอช โอ เขียนแบบนี้คือ aldehyde สี่คาร์บอนนับหมู่ที่เป็น aldehyde ด้วย ซี เอช โอ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คาร์บอนเรียก butylaldehyde บิวที นะคะ เป็นชื่อสามัญ butylaldehyde ข้างล่าง สี่ คาร์บอนควรจะเป็น butylaldehyde เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คาร์บอน butyral ต้องมา แต่มันเป็น butyral แบบอะไร
ไอโซ
แบบไอโซ เป็นกิ่ง เป็นตัว Y เป็น เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเรียกว่า
ไอโซบิวทิล
ไอโซ บิวทิรัลดีไฮด์
ดีไฮ ดี ไฮ เอช วาย ดีอี
เดี๋ยว มีวิธีการแบบสเปลนะ
ชื่อสามัญจำได้หน่อยจำหน่อยนะจำหน่อยนะ ชื่อสามัญหนึ่งตัวฟอร์มาลดีไฮด์ได้นะไหวไหมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขอไปดูสามัญคีโตนหน่อยอ๋อยังเป็นแอลดีไฮด์อยู่อ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะตัวนี้ยังเป็นแอลดีไฮด์อยู่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีหมู่แทนที่ที่ตำแหน่งที่สองนะคะ แต่การอ่านชื่อแบบสามัญเราไม่ได้แทนที่ตำแหน่ง แต่ว่าเราจะใช้อักษรกรีก อัลฟา เบต้า และแกมมา เพราะฉะนั้นเมทิลแทนที่อยู่ในตำแหน่งอัลฟานะคะ จึงมีชื่อว่า อัลฟาเมทิลบิวทิรัลดีไฮด์นะคะ
อืม
อ่ะ มาแล้วค่ะตัวนี้ หมู่ฟังก์ชันที่ครูเคยบอกว่าจงจำไป วงอะโรมาติกมีคาร์บอนเกินมาหนึ่งคาร์บอน เราเรียกหมู่นี้ว่าหมู่
ไวนิล
เบน
เบซิล
ซิล ใช่ไหมเบนซิล
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เพราะฉะนั้นถ้าเบนซิลตัวนี้
เออมันจำยากยังไง
ไอ้คาร์บอนที่เกินมามันเป็นหมู่ฟังก์ชันแอลดีไฮด์พี่ท่านจึงมีนามว่า
ชื่อแต่ละวงอะ
เบน
เป็นชะดิ้ว
ซาลดีไฮด์ค่ะ
เป็นสะดิ้ว
อืม
เห็นไหมมีคาร์บอนเกินมาหนึ่งตัวจากวง
ชื่อมันแปลกๆเลย
คาร์บอนเกินมาหนึ่งตัวรากศัพท์มันคือเบนซะเบนซะ
มันจะดิ้วจะดิ้ว
ในที่นี้มันเป็นเบนซะที่เป็นแอลดีไฮด์มันจึงเรียกว่าเบนซาลดีไฮด์ค่ะ อันนี้คาร์บอนเกินสี่ แต่เป็นชื่อสามัญที่ควรจำค่ะ เบนซาลดีไฮด์ค่ะ เพราะ ใช้เป็นปกติใช้มากกว่า ไอ ยู แพค เบนซาลดีไฮด์ เบนโซอิกแอซิด พวกนี้ค่ะ ต้องจำค่ะ ต้องจำ
อืม อืม
อะโคลีนนะคะ สามคาร์บอนและเป็นพันธะคู่ โอเค อันนี้ไม่จำได้ นะคะ ชื่อสามัญคืออะโคลีน แต่ตัวที่จำเนี่ย เบนซาลดีไฮด์เนี่ย ต้องได้ค่ะ เพราะว่าบางทีเราเอาไปใช้ในการ อ่านชื่อไง นะคะ เราก็แค่ว่ามันแทนที่ตำแหน่งไหนของแอลดีไฮด์เท่านั้นเอง สงสัยจะได้แค่ ตรงนี้ไหม หรือจะต่อเลย อ่ะ ยังมีเวลาค่ะ เท่าที่ดูน่าจะทันอยู่นะคะ อันนี้ไปจำชื่อสามัญของแอลดีไฮด์ก่อนนะคะ แอลดีไฮด์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อชื่อ
จำอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ ยู แพค แอลดีไฮด์ แล้วก็ชื่อของคีโตนนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไว้เท่านี้